คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เพื่อนๆวันนี้นะมาพบกับไก่โอ๊กอีกแล้วนะ มาพร้อมกับเกม Dragon Hatch นะ หรือเกมแม่มังกรของค่าย pg วันนี้พกทุนมาสามร้อยบาท เดี๋ยวจะมาปลุกแม่มังกร เดี๋ยวมาดูกันซิว่าทุนสามร้อยนี้แม่มังกรจะตื่นหรือเปล่า เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่เบ็ดสิบเลยเด้อมา สำหรับเกม Dragon Hatch เพื่อนๆมันก็จะเป็นเกมการเก็บ stack นะ ต้องเก็บ โอ้ยต้องเก็บให้ครบเจ็ดสิบนะ แล้วแม่มังกรมันก็จะตื่นมาพ่นไฟให้เรา เออ มากระทืบไม้ตัวจิ๋ว เออ เปลี่ยนเป็นวายนะรอบนี้ อุ้ยเกือบเต็มจอ เอาห้าสิบแล้วเด้อตอนนี้ อู้มีโอกาส มีโอกาสนะเพื่อนๆเรียบร้อยไหมขาดอีกหนึ่ง ยังไง เออโอเคโอ้โหครบเจ็ดสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแม่มังกรตื่นนะกดไม่กี่ทีแม่มังกรก็ตื่นมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันสิว่า ตื่นแล้วจะปังหรือเปล่าโอ้โหกบโอ้ยไม่ใช่กบมังกรเขียวอุ้ย สีมันเหมือนกบนะเพื่อนๆเออมังกรส้มมา เปลี่ยนเป็นไอ้เขียวไอ้เขียว เออได้อยู่ มังกรฟ้ามาไหมโอเค เพื่อนๆเกมนี้สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดก็คือรูปตานะรูปนี้มาเปลี่ยนเป็นตามาเปลี่ยนเป็นตาอู้ขออะไรก็ได้อย่างนั้นเออ มาเปลี่ยนเป็นไอ้เขียวไอ้เขียวมังกรเขียวโอเคอู้ขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะ อู้แม่มังกรเอาเรื่องจัด โอเคหูยังไหลต่อเรื่อยๆนะ ยังได้อยู่มาต่อมา ต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวไม่ก็สีส้มนะ ได้อยู่ได้อยู่ มาขอตาขอตาขอตาโอเคอู้ขออะไรก็ได้อู้ยังไหลดีรัวๆนะตอนนี้ ไปเรื่อยๆไหลไปยาวไปยาวไปนะ โอเคโอ้โห ฟรีเกมแรกก็เดือดเลยนะแม่มังกรของเรา ยังไง สุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหยังได้อยู่โอ้โหยังได้ตานะ โอ้เพื่อนๆไหลดีรัวๆตอนนี้ฟรีเกมยาวนานจัดๆไหลดีรัวๆเออ ยังไง เออตามาอีกนะโอ้โห รอบนี้ว่ายังไงต่อหรือเปล่าได้อยู่ โอ้โหแล้วยังไหลตาต่อนะเอาเอาสิโอ้รอบนี้ไม่น่ารอดแล้วนะไปต่อไม่ได้แล้ว จบแล้วโอ้โห ฟรีเกมแรกของเราก็เดือดเลยนะแม่มังกร ได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะ ไปไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ สองพัน กับอีกสี่สิบเจ็ดบาทเพื่อนๆนี่แค่ bet สิบนะแม่มังกรเอาเรื่องจัดนะสงสัยต้นเดือนนะช่วงนี้ pg กำลังปล่อยแตกมาเดี๋ยวเราขอขยับ bet เพิ่มไปเลยละกันวัดสุดนะยัด bet ห้าสิบไปเลย จากทุนเติมแรกมาสามร้อยตอนนี้บวกมา สองพัน กว่าแล้วเด้อ สำหรับส่วนตัวนั้นเพื่อนพี่โอ๊คชอบเกมนี้นะตัวละครมันน่ารักดีนะมังกรตัวจิ๋วๆเออกระทืบมาหนู โอเค เออไหลดีรัวๆนะ ครบสามสิบแล้วเปลี่ยนเป็น วาย นะรอบนี้ล้างกระดานไหม เออเกือบล้างกระดาน อุ้ยไหลดี โอ้โห เพื่อนๆมีโอกาสนะขาดอีกแปดตัว อุ้ยเรียบร้อยโอ้โห รอบนี้ bet ห้าสิบ ยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกันเพื่อนๆ bet ห้าสิบจะแตกดีเหมือน bet สิบหรือเปล่านะ โอ้โห ตามาเต็มจอเลยเมื่อกี้ โอ้ยตามาดอกเดียวบวกไปห้าพันกว่านะ โอเค ไหลไอ้เขียวต่อ เออ ไงตาหรือเปล่าขอตาขอตาโอเคอู้ขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะ เพื่อนๆตอนจากทุนเติมแรกมาสามร้อยบวกจะหมื่นแล้วนะตอนนี้นะ ยังไงยังไงต่อหรือเปล่าเออได้อยู่ มังกรฟ้ามาตามมา อุ้ยบวกหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ยจบแล้วแม่มังกรสายหน้า ไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะ โอ้โหปรับ bet เพิ่มปุ๊บนะเมื่อกี้นะเข้าฟรีเกมอีก bet ห้าสิบบวกมาเท่าไหร่รอบนี้ โอ้โหไหลไม่หยุดนะตอนนี้รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะดูเงินมันไหลไปก่อนนะเพื่อนๆ โอ้ยรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยกับอีกเจ็ดสิบห้าบาทเพื่อนๆโอ้โหนี่แค่ bet ห้าสิบนะไม่อยากคิดสภาพถ้า bet ร้อยจะขนาดไหนโอ้โหเมื่อกี้ตัวแพงเข้านะตามมาเกือบเต็มจอเลยไหลช็อตเดียวบวกไป ห้าพัน กว่าจากทุนเติมแรกมาสามร้อยตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีกสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนๆเกว่าพอดีกว่านะบวกหมื่นนี่ถือว่าเยอะพอสมควรนะสำหรับเกม Dragon Hatch วันนี้นะเพื่อนๆคนไหนยังเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรเกลแนะนำเลย Dragon Hatch ของค่าย pg นะช่วงนี้เกมกำลังแตกกำลังแจกนะช่วงต้นเดือนใครที่ตามกันได้ก็รีบๆไปตามกันเลยเด้อโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้เกลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ